นะครับนี่ครับได้ไก่มาสองตัวครับ ท่านผู้ใจดีขอให้มาครับ เอาไปเอาไปขาย เอาไปขายแล้ว เกรดไม่ผ่านครับ เนี่ยตัว ตัวนี้ใหญ่เกินครับสงสัยตัวนี้ก็ใหญ่เกิน ใหญ่เกินขนาดที่เขาจะเอา ฉะนั้น ตัวนี้ได้ขนาดครับ แต่มันผอมเนี่ยตัวนี้ตัวเล็ก แต่มันมันผอมมาก ก็เลยเขา เขาเจ้าของร้านเขาไม่เอาครับอันนี้สงสัยมันตัวใหญ่ ไก่แก่แล้วมั้งเขาไม่เอา ก็เลยไม่ผ่านเกรด แล้วเขาเอากลับ มาคืน เอากลับ ก็ว่าจะเอากลับไปบ้านก็เขาไม่นั้นครับ เขาให้ แม่เขาขายน้ำอัดลม อยู่ เขาให้เปล่าๆครับเขาไม่ได้ขาย เขาให้เอามา ขอบคุณท่านผู้ใจดีครับ ที่ให้ไก่มาครับ แล้วก็ จะเอามาทำอะไรก็ติดตามครับ ว่าจะเนี่ยครับเอามาทำเมนูเด็ด อันนี้ก็ เลี้ยงไว้ก่อนให้มันตัวมันอ้วนก่อนครับ นะครับ